สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมนะจะมาแบ่งปันสูตรนะครับในส่วนของหลักหน่วยล่างนะครับหลักหน่วยล่าง เป็นเลขดับนะครับเป็นเลขดับหลักหน่วยล่างสูตรก็คือหน่วยครั้งที่3บวกด้วย5คงที่นะครับหน่วยครั้งที่3บวกด้วย5คงที่นะครับแนวทางย้อนหลัง14งวดนะครับถ้ารวมวันที่16สิงหาก็จะเป็น15งวดด้วยกันนะครับแนวทางย้อนหลังนะ มาเริ่มกันเลยนะครับ หน่วยครั้งที่3นะบวก5นะ ผมจะเลื่อนไปนะครับเลื่อนไปนะครับเพราะว่าผมใช้เอกสารตัวเก่านะครับผมนะผมมาดูวันที่1สิงหาเลยแล้วกันนะครับผมนะ10หน่วยครั้งที่3นะหน่วยครั้งที่3นะครับก็คือเลข3นะครับเพราะว่ามันออก2 3 3ใช้เลข3หลักหน่วยนะครับและบวก5คงที่นะครับ5 3เป็น8ได้8เป็นเลขดับบวก6 9นะครับผมเห็นไหมหลักหน่วยเป็นเลข9นะครับหลักหน่วยเป็นเลข9เลขดับเป็นเลข8นะครับเลขดับเป็นเลข8แล้วก็วันที่16สิงหานะครับหลักหน่วยครั้งที่3นะครับเพราะว่ามันออก0 0 4ใช้หลัก4นะครับเพราะว่าเป็นหลักหน่วยบวกด้วย5คงที่ก็เป็น9นะครับได้9เป็นเลขดับนะครับ9เป็นเลขดับเนี่ยขอย้ำอีกครั้งนะครับผม9เป็นเลขดับหลักหน่วยล่างนะครับนะ ก็สูตรนะครับที่ให้ไปนะครับ CT ตั้งต้นวันที่16มีนาคม2562นะ2562จนถึงวันที่1สิงหา64รวมทั้งหมด55งวดหลุดแค่2ครั้งนะครับหลุด2ครั้งนะ ก็สำหรับ เลขดับนะครับหน่วยล่างก็คือ9ไม่มานะครับ9ไม่มานะเป็นแค่แนวทางอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ด สำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ